สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Sherry Story นะคะ วันนี้เชอรี่ก็จะมารีวิวโทนเนอร์ดัง สอง ตัวมาจากประเทศเกาหลีเลยเนาะ นั่นก็คือโทนเนอร์พี่จุนแล้วก็ Round Lab โทนเนอร์นะคะ ที่ สอง ตัวนี้ดังมากๆในประเทศเกาหลีแล้วก็ประเทศไทย แล้ววันนี้เชอรี่ก็เอาสองตัวมารีวิว เพื่อที่จะให้ทุกคนน่ะดูคลิปนี้แล้วจะได้เป็นการตัดสินใจซื้อนะคะ ว่าจะซื้อขวดไหนดี แล้ววันนี้เชอรี่ก็เอาสองตัวนะคะ มาเปรียบเทียบกันว่าผิวหน้าแบบไหนควรใช้แบบไหนดีจริงๆ แล้วใครได้ดูคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าจะซื้อขวดไหนดี เพราะว่าคุณสมบัติคล้ายๆกันแล้วก็ดังเหมือนกัน ตอนแรกที่เชอรี่จะซื้ออ่ะก็คิดหนักเหมือนกันนะ ว่าจะซื้อขวดไหนดี ก็เลยตัดสินใจซื้อมาสองขวดดีกว่า เพื่อจะนำมารีวิวให้ทุกคนดูว่าสองขวดนี้มีคุณสมบัติยังไง แล้วก็เหมาะกับผิวหน้ายังไงนะคะ แล้ววันนี้ที่เชอรี่จะมารีวิวก็จะบอกเรื่องคุณสมบัติส่วนผสมแล้วก็ราคา เดี๋ยวเชอรี่ขอมาเริ่มจากตัวแรกกันเลยดีกว่าเนาะ ก็คือโทนเนอร์พี่จุนค่ะ ตัวนี้ก็เป็นกระแสมากไม่ว่าจะเป็นทั้งทวิตในไทยหรือว่าเกาหลี จากการแนะนำของซูโฮวง exo มาดูคุณสมบัติเด่นๆของน้องเขาดีกว่านะคะ ว่ามีคุณสมบัติอะไรบ้าง หลักๆของน้องเขาก็คือช่วยในเรื่องลดการอักเสบของสิว แล้วก็ปรับสมดุลค่า พี เอช ให้กับผิวเราด้วยค่ะ แล้วตัวนี้ก็ยังสามารถเป็นทั้งน้ำตบแล้วก็มาร์กหน้าด้วย ส่วนผสมหลักก็คือ heart leaf ชื่อภาษาไทยก็คือคาวตองซึ่งมีรูปร่างคล้ายๆหัวใจ เป็นพืชที่พบทั่วไปในบ้านเรา ตัวนี้นะคะก็ยังช่วยปรับให้ผิวหน้าเราเรียบเนียน แล้วก็ยับยั้งแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวด้วยค่ะ ที่สำคัญตัวนี้นะคะ มีส่วนผสมถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย โอ้โห เยอะมากเลยค่ะทุกคน ลักษณะโทนเนอร์ของน้องเขานะคะ ก็จะเป็นลักษณะน้ำใสๆ แล้วก็ไม่มีกลิ่นของน้ำหอม จริงๆ แล้วน้องเขาไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม แอลกอฮอล์ แล้วก็พาราเบน เชอรี่ก็ได้พูดถึงสรรพคุณแล้วก็คุณสมบัติไปแล้วนะคะ ส่วนต่อไปเชอรี่ก็จะขอแนะนำตัวนี้ค่ะ คุณสมบัติเด่นๆของน้องเขาก็คือช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าออกไปได้ แล้วยังช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวด้วยค่ะ คือตัวนี้เป็นความสมดุลระหว่าง oil กับมอยเจอไรเซอร์ให้กับผิวเรา คือพูดง่ายๆเลยนะคะ ว่าตัวนี้ช่วยรักษามอยเจอไรเซอร์ไว้บนผิวหน้าเรา ส่วนผสมหลักของน้องเขา เขาบอกว่ามาจากทะเลน้ำลึก จากเกาะด็อกโดที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุ แล้วตัวนี้ก็เหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายเหมือนกัน เพราะตัวนี้ไม่มีสีไม่มีกลิ่น แล้วก็ไม่มีน้ำหอมค่ะ แล้วทางแบรนด์ก็ยังเคลมอีกว่าตัวนี้สามารถเป็น ทรี in วัน ด้วย สามารถเป็นได้ทั้งโทนเนอร์ น้ำตบ แล้วก็มาร์คค่ะ ส่วนราคานะคะ โทนเนอร์พี่จุนอ่ะ จริงๆแล้วมันมีทั้งขวดใหญ่แล้วก็ขวดเล็กนะคะ เชอรี่ก็เลยแอบซื้อขวดเล็กมาลองก่อน แล้วขวดใหญ่ก็อยู่ในราคาประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ส่วนตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาท สองร้อยมิลลิลิตร ขนาดทดลองที่ซื้อมาประมาณร้อยกว่าที่จำไม่ได้แล้ว จริงๆแล้วเชอรี่ก็อยากซื้อขนาดทดลองมาทั้งสองตัวนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า เอ้ย เราใช้แล้วมันจะถูกกับหน้าเราหรือเปล่า แต่ตัวนี้ไม่มีขนาดทดลอง เชอรี่ก็เลยซื้อขวดใหญ่มาค่ะ ตัวนี้มีขนาดทดลองเราก็เลยซื้อขวดเล็กมาค่ะ แล้วสองตัวนี้สามารถหาซื้อออนไลน์ได้ทั่วไปเลยนะ มันมีเยอะมากๆเลย สรุปเลยนะคะสองตัวนี้อ่อนโยนแล้วก็เหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายค่ะ แล้วสองตัวนี้ไม่มีสีไม่มีกลิ่น ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอม สามารถเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าเราได้ แล้วก็สามารถเป็น ทรี in วัน ได้ทั้งโทนเนอร์ มาสก์แล้วก็น้ำตบค่ะ มาถึงสิ่งที่แตกต่างกันบ้างดีกว่าเนาะ โทนเนอร์พี่จูนก็จะช่วยในเรื่องลดการอักเสบของสิว แล้วลดปัญหารอยดำรอยแดงจากสิว Round Lab โทนเนอร์นะคะ ก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าให้ออกไปทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสมากยิ่งขึ้น ทั้งสองตัวนี้มีข้อดีแตกต่างกันเชอรี่ก็ขอแนะนำนะคะ ให้เลือกเหมาะกับสภาพผิวของแต่ละบุคคลเนาะ วันนี้เชอรี่ขอตัวไปก่อนนะ ใครมีความเห็นอะไรยังไง ก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย หรือว่าใครมีคำถาม หรืออยากจะให้รีวิวอะไร ก็สามารถมาคุยกันได้ บ๊ายบาย